สวัสดีครับ คนช่างฝันชาว Lucking Tube ความฝันมีทั้งดีทั้งร้าย ทุกคนย่อมต้องเคยฝัน ถ้าหากเป็นฝันดี ก็ดีไป แต่ถ้าหากเป็นฝันร้าย เราจะแก้ไขได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lucking Tube ด้วยนะครับ เคล็ดในการแก้ฝันร้าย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 ความฝันที่เกี่ยวข้องกับตนเองหรือกับฐานะ และสมบัติของตนนั้น ในตำราทำนายฝัน มักทำนายไว้ตรงข้ามเสมอ เช่น ฝันว่าเป็นเศรษฐี ทายว่าจะยากจนลง หรือฝันว่าได้เงินมักจะเสียเงิน ฝันถูกตัดศีรษะหรือถูกแทง กลับถือว่าเป็นฝันดี จะได้ลาภหรือหมดเคราะห์ ด้วยเหตุนี้ การที่จะถือว่าฝันชนิดใดเป็นฝันร้าย หรือฝันชนิดใดเป็นฝันดี จึงไม่อาจจะกำหนดได้แน่นอน ในทันทีที่ตื่นจากฝัน แต่ส่วนมาก การฝันร้ายในฝัน เช่นฝันว่าร้องไห้ หรือฝันว่าถูกตัดหัว ซึ่งในคำทำนายฝันจะมีลาภดังกล่าว ที่กล่าวถึงนี้ ผู้ที่ฝันมักจะเป็นทุกข์กังวล เกรงว่าการฝันของตนจะเป็นฝันร้าย เพราะจิตใจตื่นตระหนกตั้งแต่อยู่ในความฝันแล้ว แต่แท้จริงจากคำทำนายฝันปรากฏว่าเป็นนิมิตบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะได้รับโชค ซึ่งแปลว่าฝันดี นั่นเอง คนไทยเรามีวิธีแก้ฝันอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งแตกต่างกับคนต่างชาติ คือใช้วิธีเอาความฝันของตนนั้นไปเล่าให้ใครคนใดคนหนึ่ง ฟัง จะเป็นฝันดีหรือฝันร้ายก็ตาม คนที่รับฟังจากเรานั้น จะเป็นคนแก้ฝันให้เรา คือพอให้เราเล่าจบ เขาก็จะต้องให้พรเราว่าฝันดีจะมีลาภ ผู้ที่ฝันหรือไปให้เขาแก้ฝันจะต้องยกมือไหว้และตอบว่าสมพรปากเถิด วิธีนี้คนเก่าๆ หรือคนเฒ่าคนแก่ คนตามชนบท ยังนิยมใช้เป็นเคล็ดแก้ฝันของตนเองอยู่จนถึงทุกวันนี้ ส่วนมากเป็นเพราะถือว่าเมื่อให้อีกคนหนึ่งเป็นผู้แก้ฝันแล้ว ถ้าเป็นฝันร้ายจะกลายเป็นดี ถ้าเป็นฝันดีจะยิ่งดีขึ้น แต่วิธีการแก้เคล็ดจากการฝัน ที่ถือกันตามตำนานหรือตามความเข้าใจของตนเอง เท่าที่รับคำบอกเล่าว่าเป็นฝันร้ายนั้น ไทยเรานั้นมีวิธีแก้อยู่ วิจิตรพิสดารเหมือนกัน และถือว่าเป็นประเพณีกันมาแต่ช้านานแล้วทีเดียว ซึ่งถ้าหากคุณคุณผู้สนใจจะลองนำไปใช้ดูบ้าง ก็คงไม่ก่อให้เกิดความเสียหายอะไร เพราะอย่างน้อยก็เป็นการปลอบจิตใจของตนเองหรือผู้ฝันได้อยู่อย่างหนึ่ง และวิธีการแก้ฝันนี้เมื่อพิเคราะห์ดูแล้วก็จะมีเหตุอันควร เนื่องเข้าข่ายของการหักกลบลบล้างอยู่ได้บ้างเหมือนกัน อย่างเช่น ฝันเห็นไฟ ซึ่งตามคำทำนายว่าจะได้รับความเดือดร้อน ตามตำราเคล็ดในการแก้ฝัน โบราณก็แนะนำให้ไปแก้กับแม่น้ำ หรือให้ใช้น้ำเป็นเคล็ดในการดับไฟ ก็จะทำให้เรื่องราวหรือเหตุการณ์ร้ายๆที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้านั้นมีอันบรรเทาลงไป และคนโบราณก็ถือว่าเคล็ดวิธีนี้ดีที่สุดในการแก้ฝันชนิดนี้ แต่จะให้ดียิ่งกว่านั้น คนโบราณหรือเจ้าตำรับคำทำนายฝันเขาแนะนำว่า เมื่อสะดุ้งตกใจตื่นจากฝันร้าย ไม่เฉพาะแต่ฝันเรื่องไฟอย่างเดียว แม้ฝันเรื่องอื่นก็ตาม ที่ทำให้ตกใจ ให้รีบลุกขึ้นมานั่งกราบหมอน รำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วสวดมนต์ภาวนาเท่าที่สามารถจะสวดได้ ทำนองขอบคุณพระรัตนตรัยที่เป็นที่พึ่งช่วยปกปักรักษาและขจัดเหตุร้าย ที่จะเกิดขึ้นแก่ตัวเราให้หมดสิ้นไป นับว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด และถูกต้องที่สุด ในเบื้องต้นถ้าเราสามารถจะปฏิบัติตามได้ และการสวดมนต์นี้ก็ควรจะสวดทุกคืนก่อนนอนด้วย ยิ่งดี อย่างไรก็ตาม มีเคล็ดหรือวิธีแก้ฝันหลักใหญ่ๆ อยู่บางประการของตำรับโบราณที่จะนำมากล่าวเป็นส่วนประกอบ นอกเหนือจากการสวดมนต์ภาวนา ขอคุณพระศรีรัตนตรัยที่เป็นคุ้มเป็นที่คุ้มครองแล้ว คือ เช่น ถ้าฝันว่าผมร่วงเป็นหย่อมๆ ทำนายว่าจะมีเคราะห์ต้องไปแก้กับหญิงมีครรภ์หรือคนมีท้อง วิธีก็คือเล่าให้หญิงหรือคนมีท้องนั้น ฟังและกล่าวเป็นทำนองว่าฝันดีจะมีลาภ ประมาณนั้น เป็นต้น ถ้าฝันว่าถูกสุนัขกัด ทำนายว่าจะเดือดร้อนเพราะศัตรู ต้องไปแก้กับพระในวัด แต่ถ้าฝันว่าเห็นไฟไหม้ ทำนายว่าจะเดือดเนื้อร้อนใจ ต้องไปแก้กับน้ำ หรือเอาน้ำมาล้างหน้าตั้งแต่เช้ามืด แล้วขอพรจากพระแม่คงคา ให้ช่วยปกป้องอันตราย ไม่ว่าจะอันตรายใดๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าฝันว่าเต้นรำหรือร้องรำ จะเสียของรักต้องไปแก้ ที่ใต้ถุนบอกกล่าวกับผีเหย้าผีเรือน ถ้าฝันว่าได้หมูหรือได้ขี่หมู จะเดือดร้อนต้องไปแก้ฝันกลางแม่น้ำ แต่ถ้าฝันว่าใส่แว่นตาจะผิดหวังในงานต่างๆ ก็ต้องไปแก้ฝันกับคนชั้นครูบาอาจารย์หรือผู้มีความรู้สูง แต่ถ้าหากฝันว่าตกส้วม มีขี้ อย่างเดียวทายว่าจะเสียชื่อเสียง ต้องไปแก้ฝันบนกลางสะพาน หากฝันว่าได้เงินทอง คำทำนายก็ทายว่าจะเดือดร้อนเรื่องการเงิน ต้องไปโปรยข้าวลงกลางดิน เรียกไก่หรือหมูมากิน แล้วจึงแก้ฝัน ถ้าฝันว่าตกเหว ตกบ่อ คำทำนายก็ทายว่าฝันร้าย ต้องนอนคว่ำหน้า เอาคางเกยธรณีประตู แล้วจึงเป็นการแก้ฝัน ถ้าฝันว่าขี่ม้าหรือวัวหรือควาย แล้วตกจากหลังม้า หรือวัวควาย ทายว่าจะต้องเดือดร้อน ก็ต้องไปแก้ฝันตรงกลางสามแยกหรือสี่แยก โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วค่อยแก้ฝัน หากฝันว่าว่ายน้ำข้ามฝั่งไม่สำเร็จ จมน้ำกลางแม่น้ำ ทายว่าจะลำบาก หรือว่าผิดหวัง ก็ต้องไปแก้ฝันกับพระพุทธรูป หรือพระที่บูชา ถ้าฝันว่านั่งเรือไปแล้วเรือล่ม เราจะได้รับเคราะห์หนัก ต้องไปแก้ฝันใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ เป็นต้น ฝันว่ามีเด็กคนอื่นมาดูดนมเรา คำทำนายก็ทายว่าจะเจ็บป่วย ต้องไปแก้ฝันกับคนสูงอายุ หรือให้ญาติผู้ใหญ่ในบ้าน มาช่วยแก้ หากฝันว่าเดินเข้าไปในถ้ำมืดๆ จะเกิดทะเลาะวิวาท หรือเสียคนรัก ต้องไปแก้ฝันกับพระอาทิตย์ หรือการแก้กลางแดด แต่ถ้าฝันว่ากระโดดจากที่สูงลงมาที่ต่ำ คำทำนายก็ทายว่าจะเสียผลงาน ต้องไปแก้ฝันกับเสาเรือนในบ้าน หรือเสาวิหารในโบสถ์ ถ้าฝันว่าได้ดมกลิ่น หอมๆของดอกไม้จะมีอันตราย ต้องไปแก้ฝันบนที่นอน หรือถ้าฝันว่าถูกโซ่รัดคอ หรือคล้องคอ คุณจะได้รับเคราะห์ต้องไปแก้ฝันกับแม่ธรณีประตู และถ้าฝันว่าลุยโคลนหรือย่ำโคลน ทายว่าจะไม่สบาย ต้องไปแก้ฝันกับต้นไม้ใหญ่ๆ ตัวอย่างที่หยิบยกเบื้องต้นมากล่าวนี้ เป็นเพียงแค่เคล็ดหรือวิธีการแก้ฝัน ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุในสมัยก่อนๆ ตกทอดกันมาถือว่าเป็นเรื่องจริงจังหรือไม่ก็ตาม ก็ขอให้อยู่ในการพิจารณาของท่าน แต่วิธีที่ดีที่สุดคือการแก้ฝันด้วยการสวดมนต์ภาวนาระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือสวดตามบทสวดแก้ฝันที่มีมาแต่โบราณต่อไปเป็นเรื่องของวันนิมิต หากฝันในวันต่างๆ จะนิมิตถึงผู้ใดหรือใครบ้าง มาดูกัน วันอาทิตย์ หากฝันในวันอาทิตย์ นิมิตก็จะได้แก่ญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงทั่วไป วันจันทร์ หากฝันในวันจันทร์ นิมิตก็จะได้แก่ญาติสนิทและเพื่อนที่สนิท หากฝันวันอังคาร นิมิตก็จะได้แก่บิดามารดาหรือญาติผู้ใหญ่ในบ้าน หากฝันวันพุธ นิมิตในวันพุธก็จะได้แก่สามีภรรยาหรือบุตร หากฝันวันพฤหัส นิมิตก็จะได้แก่ครูบาอาจารย์ หรือผู้บังคับบัญชา หากฝันในวันศุกร์ นิมิตก็จะได้แก่คนในบ้านหรือสัตว์เลี้ยง หากฝันวันเสาร์ นิมิตฝันในวันนี้ได้แก่ตัวผู้ฝันเอง ความฝันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่เกิดมามีชีวิตอยู่บนโลก ไม่ได้มีส่วนประกอบในการดำเนินชีวิตในสังคม จึงต้องคำนึงถึงว่าความฝันก็แค่เป็นหลักเกณฑ์ของการคาดเดาหรือการทำนายเพียงเท่านั้น จึงใช้ความเชื่อในความฝันอย่างมีสติ และความโชคดีจะมาหาคุณ ขอบคุณครับ